สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งที่ช่องแมงวันมูวี่สำหรับคลิปนี้ผมจะพูดถึงเสือใบ ในภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์นั่นเองครับ ในภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์ตั้งแต่ภาคที่สองและภาคที่สามนั้น เราจะได้รู้จักเสือหรือโจรคนหนึ่ง ที่ดูแล้วเหมือนจะเป็นตัวประกอบ แต่เขาเองนั้นเป็นผู้ครอบครองวิชากระสุนคต ซึ่งใครๆก็รู้จักเขาดีในนามว่าเสือใบนั่นเองครับ กระสุนคตคือเทพศาสตราในตำนานว่ากันว่าเป็นกระสุนที่สืบทอดมาจากตำราพิชัยสงครามที่มีชื่อว่าธนูเพทานั่นเอง โดยเป็นแขนงหนึ่งของการใช้ธนูศรที่เรียกกันว่าธนูละเวท ซึ่งหากใช้อย่างเชี่ยวชาญจะมีเดชอำนาจแบบสูงมากๆ ไม่มีผู้ใดสามารถต่อต้านได้ สามารถชนะได้แม้กระทั่งเทวดากันเลยทีเดียว โดยที่ผู้สร้างกระสุนคตนั้นจะต้องมีบารมีสูงมากๆเช่นกันครับ ต้องรอบรู้สรรพเวทวิชาและมีจิตใจเข้มแข็ง ถึงจะสามารถทำได้สำเร็จโดยไม่เกิดเพศภัยใดๆนั่นเอง โดยกระสุนคตนั้นแบ่งออกเป็นสามชนิดด้วยกันครับ โดยในตำรากล่าวไว้ว่ากระสุนชนิดที่หนึ่งเป็นกระสุนที่สร้างมาจากขี้ผึ้งลังล้างมาผสมกับผงอาถรรพ์นั่นเองครับ ส่วนชนิดที่สองเป็นกระสุนดิน ซึ่งประกอบไปด้วยดินจอมปลวก ดินลังหมาล่า ดินในป้องไผ่ ดอกชัยพฤกษ์ ดินโป่ง สะเก็ดดาว เศษไม้ฟ้าผ่า ผงไม้กาฝากร้อยแปดชนิด ผงอักขระณธนูทอง โดยจะต้องภาวนาคาถากำกับขณะปั้น จนกระสุนนั้นแห้งคามือกันเลยทีเดียว กระสุนประหลอดเป็นกระสุนที่วิเศษที่สุดนั่นเองครับ โดยจะต้องดักแร่ประหลอดตามโบสถ์ ถ้ำ ป่า ดิน มาผสมกัน แล้วไล่โทษประหลอดออกไป โดยใช้อาคมกำกับให้ประหลอดนั้นแข็งตัว ถือว่าเป็นสุดยอดกระสุน ครบเครื่องเรื่องป้องกัน และฆ่าล้างศัตรู พกติดตัวไว้ก็เป็นการป้องกันภัย หากเอามาใช้ยิงก็ได้ผลตรงเป้าดั่งใจนึกนั่นเองครับ และนั่นที่ผมกล่าวมาก็คือเรื่องราวที่มาที่ไปของกระสุนคต แต่ผมยังนึกไม่ออกจริงๆครับ ว่ากระสุนคตนั้นมันจะยิงไซโค้งได้อย่างไร และเข้าเป้าหมายจนกลับมาหาเจ้าของได้อย่างไร ผมก็เลยนึกถึงสแตนตนหนึ่ง ในการ์ตูนอย่างโจโจ้นั่นเองครับ นั่นก็คือกุยโดมิสตาโดยสแตนของมิสตานั้นจะมีสแตนถึงหกตัวด้วยกัน ที่คอยควบคุมกระสุนอยู่ในรังเพลิง ประกอบไปด้วยหมายเลขหนึ่งถึงเจ็ด ฟังไม่ผิดครับ มีหกตัว แต่มีหมายเลขหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด โดยที่ตัวมิสตาเองนั้นก็มีความรู้สึกว่าหมายเลขสี่คือหมายเลขอาถรรพ์ ถ้าทำอะไรแล้วตกเลขสี่หายนะจะมาเยือนเขานั่นเอง ดังนั้นสแตนของเขานั้นจะไม่มีเลขสี่ปรากฏนั่นเองครับโดยสแตนทั้งหกร่างนั้นจะคอยควบคุมกระสุนไปทางทิศทางต่างๆ ตามที่ตัวต้นร่างต้องการ ไม่ว่าจะเล็งไปทางไหน ไม่มีมุมให้ยิง ตัวของสแตนก็สามารถควบคุมกระสุนให้ไปในทิศทางที่กำหนดได้ แม้กระสุนมีเพียงนัดเดียวก็ตาม แต่สแตนทั้งหกตัวนั้นก็จะลอยไปดักทางกระสุนครับ แล้วเตะส่งให้กระสุนนั้นเลี้ยวไปตามทิศทางที่กำหนดนั่นเอง ผมก็เลยคิดเองว่าแท้จริงแล้วนั้นเสือใบอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ควบคุมสแตนอย่างที่ตัวเองไม่รู้ตัวโดยกระสุนคตนั้นอาจจะเป็นการสร้างสแตนให้ผู้ใช้งานสามารถเล็งเป้าหมายได้ทุกมุมหรือใช้กระสุนเพียงนัดเดียวกำจัดศัตรูได้มากกว่าหนึ่งเป้าหมายได้อย่างสบายๆดังนั้นจึงถือได้ว่าถ้าเสือใบอยู่ในมุมที่ปลอดภัยแค่ยิงกระสุนไปทางทิศไหนมันก็จะโดนเป้าหมายอย่างง่ายดายเลยทีเดียวจึงไม่แปลกใจเลยครับที่ชื่อเสียงของเสือใบกับกระสุนคตของเขานั้นจะเลื่องชื่อมานานในวงการโจรไทยในอดีตนั่นเอง เอาละครับคลิปนี้คงต้องพอแค่นี้ก่อนหากชอบหรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะครับผมไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ